วันนี้ความคิดของเราเป็นไงบ้างคะพี่น้อง เรากำลังคิดบวกหรือคิดลบ หรือว่าเรากำลังทุกข์ใจกับความคิดลบของเรา มีคนเคยถามดิฉันนะคะว่าอาจารย์เคยมีความคิดลบๆบ้างไหมโอ้ไม่มีใครไม่เคยหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะรู้ตัวแล้วก็จัดการมันได้เร็วแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าอย่างนี้นะคะพี่น้อง คนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ คนพวกนี้จะรับไว้เฉพาะความสุขและความทรงจำดีๆนะ แต่ปฏิเสธความทุกข์ใจ คือคนที่มองโลกในแง่ดีเนี่ยเขาจะรับไว้แต่ความสุขเฉพาะความสุขแล้วก็ความทรงจำดีๆนะคะ แต่เขาจะปฏิเสธความทุกข์ใจ ขณะที่บางคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะ เขาจะจดจ่ออยู่กับการสูญเสีย จดจ่ออยู่กับความทุกข์ของเขา จนชีวิตขาดความสุข แล้วก็ เขาจะดำเนินชีวิตอยู่บนความพ่ายแพ้ และก็ความสงสารตัวเองตลอดเวลานะนี่เป็นการมองโลกที่สุดโต่งไปทางด้านใดด้านหนึ่ง นะแต่พวกเราที่เป็นคริสตชนเรามองโลกแบบนี้นะคะ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนเรา พระเจ้าสอนเราว่าให้เรามองโลกตามความเป็นจริงนะคะพระเยซูสอนเรามองโลกตามความเป็นจริงนะ ยอมรับทั้งด้านดีและด้านไม่ดีของชีวิต และตระหนักว่าพระเจ้าทรงรักเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าชีวิตของเราจะมีด้านดีหรือด้านไม่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่คริสเตียนจะต้องรู้เสมอคือว่าพระเจ้ารักฉัน พระเจ้าให้โอกาสฉันเสมอ พระเจ้าพร้อมที่จะให้อภัย และพระเจ้าพร้อมที่จะเปลี่ยนฉันเสมอนะคะ นี่คือความคิดของคริสตชนนะคะ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงกระทำกิจในชีวิตของเราตลอดเวลา แล้วเรารู้ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันแย่ๆที่มันไม่ดี พระเจ้าสามารถเปลี่ยนกลับกลายเป็นพระพรในชีวิตของเราได้นะคะ นี่คือแนวความคิดของคริสเตียนนะคะ ความคิดลบนี่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ พี่น้อง เห็นด้วยกับความคิดนี้ไหมคะ ตัวดิฉันเนี่ย ไม่เชื่อว่าไม่มีใครไม่เคยคิดลบ แต่ว่าความคิดลบจะมีปริมาณมากหรือน้อยเท่านั้นเอง แล้วใครที่จะฉลาดพอจัดการกับความคิดลบได้ แล้วเมื่อเราจัดการบ่อยๆ เชื่อเถอะว่าความคิดลบจะไม่มีอิทธิพลใดๆในคนคนนั้นอีกเลยนะคะ ความคิดลบอาจจะเกิดขึ้นได้กับใครก็ได้ที่ไม่ทันระวังความคิดของตนเอง ความคิดลบเกี่ยวกับอะไรบ้างคะพี่น้อง เกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับคนอื่น คิดลบเกี่ยวกับคนอื่นนะคะ คิดว่าคนอื่นเนี่ย ไม่ดีคิดว่าคนอื่นไม่จริงใจกับเราเคยไหมคะเคยโดนข้อหานี้ไหมคะ เวลาเราทำดีใครแล้วเขาบอกว่าเราไม่จริงใจอันนี้เป็นข้อหาเป็นการกล่าวโทษ ที่ไม่ยุติธรรมเลยนะคะ คนที่มีความคิดลบเกี่ยวคนอื่นก็คือว่าคิดว่าคนอื่นไม่จริงใจนะคนที่มีความคิดลบเนี่ยมักจะชอบเดาความคิดของคนอื่นแล้วก็ตัดสินคนอื่นไปตามความคิดของตนเองนะคะคนที่มีความคิดลบเกี่ยวคนอื่นเนี่ยชอบคาดเดานะแล้วก็มีความหวาดกลัวสร้างกำแพง ต่อสังคมรอบตัวด้วยนี่คือความคิดลบของเขาก่อกำแพงขึ้นมาระหว่างเขากับสังคมรอบตัวนะคะ แล้วก็คนที่มีความคิดลบเกี่ยวคนอื่นเนี่ยมักจะมีภาพร้ายๆความทรงจำร้ายๆที่คนอื่นทำต่อตัวเองแล้วที่ยังไม่ได้ทำด้วยนะคะคิดขึ้นมาว่าข้างหน้าเขาอาจจะทำก็ได้นี่คือความคิดลบเกี่ยวกับคนอื่นด้วย มีความคิดลบเกี่ยวกับอะไรอีกรู้ไหมคะเกี่ยวกับบ้านเมืองเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ เราจะได้ยินบ่อยๆมีคนชอบรำพึงหรือต่อว่าเสมอว่าโลกเรามันอยู่ยากโลกเรามันเลวร้ายมีแต่เรื่องร้ายๆมีแต่คนไม่ดีสังคมเต็มไปด้วยคนชั่วร้ายนะคะประเทศเราไม่ดี <laughs> ประเทศไทยไม่ดีนะคะสู้บ้านเมืองที่เขาเจริญแล้วไม่ได้เราเป็นประเทศโลกที่3นะคะโอ้ยังป่าเถื่อนอยู่ ไร้ วัฒนธรรมอยู่นะคะไม่มีอารยธรรมที่เจริญเหมือนบ้านอื่นเขาเมืองอื่นเขาแล้วก็เกลียดสังคมค่ะพี่น้องคนที่มีความคิดลบเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเกลียดสังคมนะเกลียดชังเพื่อนบ้านเกลียดชังทุกคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเขานี่คือความคิดลบเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับโลกนะคะเกี่ยวกับสภาพบ้านเมือง มีความคิดลบอีกแบบหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นกับ อาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะคะคือคิดลบเกี่ยวกับตัวเองนะคะใครไม่เป็นก็ขอบคุณพระเจ้านะคะแต่ถ้าคนที่มีความคิดลบเกี่ยวกับตนเองวันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเรามีวิธีจัดการเดี๋ยวความคิดลบๆให้มันออกไปจากชีวิตของเราได้เลยนะคะ คนที่คิดลบกับตัวเองคิดยังไงรู้ไหมคะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอแล้วดูถูกตัวเองนะคะชอบเปรียบเทียบกับตัวเองกับคนอื่นว่าโอ้ทำไมคนนั้นเขาเก่งจังทำไมเรานี่ไม่ได้เรื่องเลยอันนี้คิดลบกับตัวเองนะคะทำไมคนนั้นเขาดีจังทำไมของเราไม่ดีเท่าเขานี่คือลบกับตัวเองตัดสินกล่าวโทษบางคนก็ลงโทษตัวเองนะพี่น้อง มีนะบางคนที่ลงโทษตัวเองเพราะว่าตัวเองไม่ดีนะใครไม่มีใครลงโทษฉันจะลงโทษตัวเองนะลงวินัยตัวเอง แล้วก็คิดไม่ดีเกี่ยวกับตัวเองก็คือคิดว่าคนอื่นไม่ชอบตัวเองอันนี้ดิฉันเคยเจอนะคะเราคิดว่าไม่มีใครชอบเขาไม่มีใครรักเขา เดินผ่านใครก็คิดว่าคนนั้นหน้าบึ้งใส่เขา คนนั้นเขายิ้มให้เลยไม่ยิ้มตอบอันนี้เป็นการคิดลบเกี่ยวกับตัวเองจริงๆนะหมกมุ่นอยู่กับข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆหยุมๆยิ้มๆเกี่ยวกับตัวเองมากกว่าที่จะมองเห็นข้อดีของตนเอง ความคิดลบๆนี่แก้ไขได้นะคะข่าวดี ข่าวดีก็คือว่าความคิดลบของเราแก้ไขได้เรามีวิธีหยุดความคิดลบๆนะคะนำมาฝากพี่น้องประมาณ3หรือ4วิธีจริงๆมีมากกว่านี้นะคะ มีดีกว่านี้เยอะแต่วันนี้เอามาเท่านี้นะคะคือ1นะคะยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบพี่น้องขณะที่เราพี่น้องกำลังคิดลบนะคะขอให้พี่น้องรู้เสมอว่าในโลกเนี่ยยกเว้นพระเยซูคริสต์ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะคะเกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบไร้ที่ติไม่มีละค่ะยกเว้นพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ในพระธรรมโรมบอกว่าเพราะว่าคนทั้งหลายไม่ต่างกัน เราเกิดจากเผ่าพันธุ์อาดัมกับเอวาเรามีธรรมชาติบาปติดตัวอย่างที่บอกนะคะ มันไม่มีใครที่ดีกว่าใครเพียงแต่ว่า ข้อด้อยข้อดีของเราต่างกันเท่านั้นเองนะคะใน พระธรรมปฐมกาลบทที่6ข้อ5บอกว่าพระเจ้าทรงเห็นว่าความชั่วช้าของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินและทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจหรือจินตนาการหรือมโนคติของมนุษย์เนี่ย ของเขาเนี่ยล้วนเป็นสิ่งเรื่องร้ายเสมอไป ล้วนแต่เป็นเรื่องร้ายๆเสมอไปเห็นไหมฮะนี่พระคัมภีร์บันทึกไว้นะว่ามนุษย์มักจะคิดเรื่องที่ร้ายๆมีมโนภาพจินตนาการร้ายๆอยู่เสมอนะคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกเพราะฉะนั้นยอมรับนะคะว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เพียงแต่ว่าข้อบกพร่องจะมากหรือน้อยเท่านั้นเอง การยอมรับว่า <coughs> เราไม่สมบูรณ์แบบหรือตัวเราเองไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า พระเยซูคริสต์ตรัสว่าคนป่วยต้องการหมอเห็นไหมคะ ถ้าเราบอกว่าเราโอเคเราสมบูรณ์แบบเราดีแล้วเนี่ยแสดงว่าเราไม่ต้องแก้ไขอะไรอีกแล้ว <laughs> เรา perfect ละไม่ต้องแก้ไขอะไรไม่ใช่นะคะเราทุกคนยังปรารถนาการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการแก้ไขเพราะเรายอมรับว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบเอาคนอื่นเช่นเดียวกันนะคะเราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเขาก็ต้องการเหมือนเราต้องการการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงจากพระเจ้านะคะ การยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบเนี่ย คือเป็นการเปิดทางให้พระเจ้า รักษาเราปรับปรุงเรานะคะ เราไม่สมบูรณ์แบบเท่ากับว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกการที่เรายอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบเนี่ย เป็นสัญลักษณ์บอกว่าเราเปลี่ยนแปลงได้อีกดีขึ้นกว่านี้อีก งดงามได้กว่านี้อีกนะคะเราต้องยอมรับเรื่องเหล่านี้ ยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ พี่น้องรู้จักเยเรมีเนาะเยเรมีผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยท่านก็ยอมรับว่าท่านเองก็ยังไม่สมบูรณ์แบบตอนที่พระเจ้าเรียกให้ท่านออกมารับใช้พระเจ้าเยเรมีตอบพระเจ้าว่าไงรู้ไหมคะ ข้าพระองค์พูดไม่เป็นเพราะว่าข้าพระองค์เป็นเด็ก <laughs> เยเรมีบอกกับพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะข้าพระองค์พูดไม่เป็นข้าพระองค์เป็นเด็กนะคะไม่ได้ตอบรับนะคะแต่กำลังโต้เถียงกับพระเจ้าว่าเขาไม่เหมาะที่พระเจ้าจะเรียกใช้เขานะโมเสสก็เป็นอ่ะพี่น้องโมเสสพูดคล้ายๆกับเยเรมีไม่รู้ทั้งสองท่านนี่ใครคล้ายใครเพราะโมเสสเกิดก่อนนะคะ โมเสสบอกว่าข้าพระองค์ไม่ใช่คนช่างพูดนะคะทั้งในการก่อนและตั้งแต่เวลาที่พระองค์ตรัส กับผู้รับใช้ของพระองค์ข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่คล่องแคล่ว นี่นะคะทั้งโมเสสนะคะทั้งเยเรมีเนี่ยก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีชื่อเสียงโด่งดังชื่อเสียงดีด้วยนะเป็นแบบอย่างที่ดีในการรับใช้ด้วยแต่ทั้งสองท่านก็ยังระบุกับพระเจ้ายืนยันกับพระเจ้าว่าเขาไม่มีความสมบูรณ์แบบพระเจ้าจะใช้เขาเหรอพระเจ้าใช้ผมได้เหรอผมไม่โอเคนะผมไม่พร้อมที่จะรับใช้นะแต่พี่น้องเชื่อเถอะเจ้ามองดูโมเสสกับเยเรมีเนี่ยนะคะไม่เหมือนที่เขามองตัวเองเหมือนที่พระเจ้ามองดูพี่น้องอ่ะก็ไม่เหมือนที่พี่น้องมองดูตัวเองขอให้เชื่อในสายตาพระเจ้าที่พระองค์มองดูเรานะคะ ถึงเราจะไม่สมบูรณ์แบบพระเจ้าก็ใช้เราได้เหมือนที่พระองค์ทรงใช้เยเรมีใช้ท่านโมเสสนั่นเอง นะคะมีอยู่วันหนึ่งนะคะมีเรื่องเล่าว่าที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งเนี่ยมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะแต่งตัวมอมแมมมากเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงเป็นลูกของคนงานก่อสร้างเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อปรากฏว่าก็มีการยึกยือกันอยู่ตั้งนานแล้วก็มีคนเข้าแถวไม่จบจ่ายเงินไม่จบสักที คุณป้าท่านหนึ่งก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจ่ายเงินไม่จบ พนักงานก็บอกว่าอ๋อน้องก็จะซื้อขนมห่อนี้แต่เขามีเงินไม่พอขาดเงินจำนวนหนึ่ง นะคะคุณป้าท่านนั้นก็เลยบอกว่าขาดเท่าไหร่พนักงานก็แจ้งว่าขาดเท่านี้เท่านี้คุณป้าท่านนั้นก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจ่ายให้เอาไปเติมกับของเด็กคนนี้นะคะปรากฏว่าเขาได้ขนมที่อยู่ในมือกำแน่นเลยนะคะ เขาได้ขนมไปทานแล้วเขาก็มองหน้าคุณป้าด้วยความปิติยินดีแล้วก็หน้าตาถึงเด็กไม่ได้กล่าวขอบคุณแต่คุณป้าท่านนั้นรู้ว่าสายตาของเด็กชื่นชมยินดี แล้วก็ขอบคุณคุณป้าด้วยสายตานั่นเอง พี่น้องรู้ไหมคะว่าเราเป็นเหมือนเด็กมอมแมมคนนั้นเรามีบางอย่างในชีวิตของเราขาดหายไป แต่พี่น้องเชื่อเถอะพระเยซูคริสต์เป็นผู้เติมเต็มชีวิตของเรา เราสามารถที่จะ ได้รับความสมบูรณ์เราสามารถที่จะ มี ความพร้อมหรือถูกเติมเต็มในส่วนที่เราพร่องไปขาดไปโดยพระเยซูคริสต์ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทุกเวลา นะคะ แล้วก็ ในนี้บอกว่าพระองค์ไม่ได้มอง พระองค์ไม่ได้มองว่าเรา ดีแค่ไหนสมบูรณ์แบบแค่ไหน แต่พระเยซูคริสต์มองดูเราว่าพระองค์จะช่วยเราในเรื่องอะไรได้บ้าง พระองค์จะค้ำจุนเราเรื่องอะไรได้บ้าง พระองค์จะเสริมชีวิตของเราด้วยเรื่องอะไร ได้บ้าง นี่คือสายตาที่พระเจ้ามองดูเรานะคะเหมือนที่พระเจ้าทรงเรียกโมเสสและเยเรมี นะคะด้วยพระคุณพระกรุณาของพระเจ้า ในข้อที่2นะที่บอกว่าเราจะจัดการหรือว่าเราจะแก้ไขความคิดลบได้ยังไงนะคะข้อที่2บอกว่ายอมรับว่ามนุษย์ทุกคนเปลี่ยนได้ เอเมนไหมคะมนุษย์ทุกคนเปลี่ยนได้รวมทั้งดิฉันรวมทั้งพี่น้องด้วยนะคะ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ17บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นเห็นไหมคะ ดิฉันไม่ได้พูดเองนะ ว่าสิ่งเก่าๆจะล่วงไปแต่พระคำของพระเจ้าบอกว่าสารพัดสิ่งเก่าๆที่ไม่ดีจะล่วงไปนี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นสิ่งใหม่ก็คือ สิ่งที่พระเจ้าสร้างใหม่ในชีวิตของเรา ต่อให้เราไม่มีความสมบูรณ์แบบขอให้เรามีความเชื่อว่า เราทุกคนเปลี่ยนได้ดีได้สมบูรณ์แบบได้นะคะในเข้าไปสวรรค์นี้ต้องสมบูรณ์แบบนะคะถ้าไม่สมบูรณ์แบบก็เข้าสวรรค์ไม่ได้แต่เป็นกระบวนการที่พระเจ้าจะเปลี่ยนเรานั่นเองนะคะ ใน2โครินธ์บทที่3ข้อ18ก็บอกไว้ว่า แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วจึงแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าและตัวเราก็เปลี่ยนไปเหมือนพระฉายของพระองค์ เหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเห็นไหมคะ เมื่อเราเชื่อในพระเจ้าเราจะไม่แช่อยู่กับที่ไม่เปลี่ยนแปลงตลอด <laughs> คือ เราจะไม่เปลี่ยนเป็นนิรันดร์ไม่มีเลยค่ะเราจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆศักดิ์ศรีของเราจะถูกเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องรู้ไหมพี่น้อง ดิฉันเชื่อว่าพี่น้องรู้นะเรื่องนี้ <coughs> ลิงอย่างเงี้ยค่ะช้างอย่างเงี้ยม้าจระเข้ด้วยนะคะพี่น้องเอามาฝึกฝนจนสามารถใช้การได้นะคะ มนุษย์ยังสามารถบงการชีวิตของสัตว์แล้วก็ให้เป็นไปตามที่เขาต้องการได้ <coughs> เรายิ่งกว่านั้นอีกพี่น้องผู้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราฝึกฝนชีวิตของเราคือพระเจ้า เชื่อเถอะว่าเราไม่เหมือนเดิมหรอกเราจะเป็นคริสเตียนที่ดีมากขึ้นมากขึ้นทุกวันตามอายุการรับเชื่อของเราตราบใดที่เรายอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบยอมรับว่าพระเจ้าเปลี่ยนเราได้เราดีได้นะคะในข้อที่3บอกว่าเราจะแก้ไขความคิดลบๆได้ก็คือเราต้องถอนระบบความคิดแบบลบๆออกมานะคะที่มันฝังอยู่ในเราเนี่ยค่ะฝังอยู่ในชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมันจะมีแอปบางแอปพี่น้องแล้วโดยเฉพาะแอปเงินกู้เนี่ยมันแฝงเข้ามาในโทรศัพท์ของเราแล้วเขาก็สอนว่าต้องถอนติดตั้งแอปนั้นถอนออกไปนะคะถอนการติดตั้งฉันใดฉันนั้นเนี่ยความคิดลบๆอ่ะบางทีมันเป็นเหมือนแอปซาตานที่มันแฝงเข้ามาในระบบชีวิตของเราเราสามารถถอนได้นะคะถอนการติดตั้งของซาตานออกจากชีวิตของเรา แล้วก็โดยใช้สิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า พี่น้องในพระธรรมสุภาษิตบอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจคำว่าระวังระไวกับหวาดระแวงเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง นะคะ คำว่าหวาดระแวงก็คือเป็นความคิดลบๆแต่คำว่าระวังระไวหมายความว่าเป็นคนที่มีความคิดรอบคอบดำเนินชีวิตไม่ตั้งอยู่บนความประมาท คิดอย่างรอบคอบ คิดแบบถี่แบบห่างนะคะนี่คือการระวังระไวชีวิตไม่เหมือนกับหวาดระแวงนะคะการหวาดระแวงเนี่ยไม่มีมูลเหตุไม่มีสาเหตุอยู่ๆก็หวาดระแวงขึ้นมานะแต่พระธรรมของพระเจ้าบอกให้เราระวังระไวแต่อย่าให้เราหวาดระแวง วิธีสังเกตความคิดลบๆนะคะพี่น้อง นะเราจะสังเกตได้คือความคิดลบๆเนี่ยจะไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงอยู่บนพื้นฐานมันอย่างที่บอกว่าจินตนาการหรือมโนขึ้นมานะคะเป็นภาพมโนหรือจินตนาการขึ้นมาเสียเองอันนี้เป็นความคิดลบนะคะ แล้วก็ความคิดลบเนี่ย เราจะสังเกตว่าคิดลบนี่คืออะไรมันไม่ก่อให้เกิดการแก้ปัญหาพี่น้องคิดอยู่นั่นแหละวนเวียนแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆแต่ไม่มีทางออกไม่มีการแก้ไขนะคะไม่มีอะไรบวกๆเข้ามาเลยคิดไปเรื่อยขยายเรื่องให้คิดไปเรื่อยแต่ไม่มีทางออก ความคิดลบเนี่ยจะก่อให้เกิดความเครียดแบบไม่ทราบสาเหตุพี่น้องจะรู้สึกเองว่าจิตใจข้างในหดหู่หม่นหมองยังไม่ทราบสาเหตุพี่น้องสำรวจดูได้ว่าเอ๊ะมันมีความคิดลบๆอะไรแฝงอยู่ข้างในเราหรือเปล่าเราจับต้องปัญหาไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่าเครียดนะรู้แต่ว่ารู้สึกซึมๆรู้สึกเบื่อๆพี่น้องลองสังเกตดูนะคะความคิดลบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> พี่น้องเป็นเหมือนเราไปนั่งดูหนังสยองขวัญ มันก็เป็นภาพยนตร์ที่คนสร้างขึ้นแต่เราก็ไปนั่งดูทำให้จิตใจของเราตื่นตระหนกจิตใจของเราเครียดกับหนังสยองขวัญเหล่านั้นความคิดลบเป็นงี้ค่ะพอเราว่างปุ๊บมาแล้วย่องเข้ามาแล้วทำให้ตื่นตระหนกเป็นเหมือนภาพยนตร์สยองขวัญอย่างเงี้ยพี่น้องจัดการได้เลยนะคะถอนออกไปเลยค่ะหรือถอนในนามของพระเยซูนะคะที่เคยคิดก็ไม่เอาที่เคยยอมรับความคิดนี้ไม่เอา ยอมรับตรรกะแบบนี้ไม่เอานะคะเราถอดถอนออกไปในนามของพระเยซูคริสต์ในพระธรรมฮีบรูบทที่12ข้อ15บอกว่า จงระวังให้ดีอย่าให้ใครเพิกเฉยต่อพระคุณพระเจ้าและอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมาทำความยุ่งยากคำว่ารากขมขื่นเนี่ยความคิดลบเนี่ยเป็นรากด้วยนะคะพี่น้อง อย่าให้มันอยู่นานนะเดี๋ยวมันจะแผ่รากมันจะลึกลงไปเรื่อยๆมันจะแผ่ขยายแล้ววันหนึ่งนะคะรากแห่งความคิดลบเนี่ยมันจะกระจายไปสู่คนข้างๆเวลาเราพูดออกมาเนี่ยเขารู้เลยว่าโอ้เราเป็นคนมีความคิดในแง่ลบอายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขุดรากถอนโคนไปเลยนะคะอย่าให้มันอยู่ในความคิดของเรา ความคิดลบเนี่ยนะคะจะไม่หลุดพี่น้องหากเราไม่ถอนออกด้วยสิทธิอำนาจของพระเจ้า <coughs> แล้วเมื่อเราถอนความคิดลบออกไปให้เราแทนที่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาแทนที่นะคะอย่าให้มีพื้นที่ว่างๆเพราะพื้นที่ว่างๆปุ๊บความคิดลบมันจะมาอยู่ตรงที่ว่างๆนั่นแหละเอาพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาแทนที่และสุดท้ายนะคะวิธีหยุดความคิดลบก็คือรับเอาพระคุณของพระเจ้ามากขึ้น พี่น้องรู้จักยาเบสใช่ไหมคะ ยาเบสเป็นผู้ที่มีเกียรติกว่าพี่น้องทั้งหลายของเขามารดาของเขาเรียกชื่อเขาว่ายาเบส กล่าวว่าเพราะเราคลอดเขาด้วยความเจ็บปวด นะคะ ยาเบสทูลพระเจ้าของอิสราเอลว่าขอพระองค์ทรงอวยพรแก่ข้าพระองค์และขยายเขตแดนของข้าพระองค์และขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่กับข้าพระองค์และขอพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้พ้นจากเหตุร้ายเพื่อไม่ให้ข้าพระองค์เจ็บใจปวดกาย พระเจ้าทรงประสาทตามที่เขาขอ น้องถ้าเราจะบอกว่า ชีวิตของเราเนี่ยมีแต่เรื่องแย่ๆมีแต่เรื่องลบๆถ้าคนที่สมควรจะมีความรู้สึกแบบลบๆกับตัวเองมากที่สุดน่าจะเป็นชายคนนี้คือยาเบส นะคะ ชีวิตของเขาเนี่ยอะไรต้นทุนชีวิตของเขาต่ำกว่าญาติพี่น้องของเขานะคะเขาเกิดมาเนี่ยชื่อของเขาคือยาเบสยาเบสแปลว่านายเจ็บปวด ถ้ามีป้ายชื่อไปสัมมนานะคะหรือไปเข้าค่ายเนี่ย ป้ายแขวนคอแล้วเขียนว่านายเจ็บปวดเนี่ยโอ้มันเป็นอะไรที่ประทับตราที่แย่มากๆเลยในชีวิตของเรานะเช่นยาเบสนะคะเขาถูกประทับตราว่าเขาคือนายเจ็บปวด นะการเกิดของเขาก็น่าเศร้าเพราะว่าเขาทำให้แม่ของเขาเจ็บปวดนะเป็นประวัติของเขาที่ไม่ดีด้วยว่าโอ้เนี่ยนายเจ็บปวดเอาทำไมชื่อนี้อู้ตอนที่คลอดออกมานั้นแย่มากเลยแม่เขาแทบตายเพราะการคลอดของเขาโอ้มันเป็นประวัติอะไรที่ยาเบสน่าจะมีต้นทุนชีวิต ที่น้อยมาก แต่พี่น้องรู้ไหมคะยาเบสไม่ได้คิดอย่างนั้นยาเบสนำปัญหาลบๆในชีวิตของเขาการเกิดของเขาประวัติของเขาเข้ามาหาพระเจ้านะคะแล้วเขาเทใจของเขาต่อพระเจ้าคำอธิษฐานของเขามีเพียง2ข้อข้อ9กับข้อ10คำอธิษฐานของเขาเนี่ยนะคะ อธิษฐานอย่างบรรจงกับพระเจ้า ร้อยเรียงถ้อยคำกลั่นกรองคำอธิษฐานจากหัวใจของเขานะคะเขาไม่ยอมจำนนต่อสภาพที่เขาเกิดขึ้นเขาเลือกเกิดไม่ได้แต่พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเขาได้นะคะนี่คือชีวิตของยาเบสดิฉันชอบแนวความคิดของยาเบส ชอบแนวการดำเนินชีวิตของเขา เขาไม่ได้สนใจว่าเขาเกิดมาแบบไหนแต่เขารู้ว่าพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเขาได้เขารับพระคุณของพระเจ้าเพิ่มเข้ามาในชีวิตของเขาพี่น้องก็ทำได้นะคะ พระเจ้าทรงเปลี่ยนยาเบสนะคะทรงสร้างเขาขึ้นใหม่ตามที่เขาปรารถนา เขาไม่ได้อยู่กับความคิดลบๆเกี่ยวกับตนเองแต่เขาก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าทรงนำเขานั่นเอง นะความคิดลบๆนี่จะไม่หยุดนะคะพี่น้องนะแล้วข้อเสียความคิดลบๆก็คือว่ามันจะหยุดเรา มันไม่หยุดทำงานแต่มันจะหยุดเราทำให้เราไม่สามารถก้าวไปหรือพี่น้องจะก้าวไปก็ได้แต่จะไปอย่างยากลำบากเพราะความคิดลบมันคอยขัดขวางชีวิตของพี่น้อง นะ วันนี้เรามีสิทธิอำนาจพี่น้องที่จะขุดรากถอนโคนพระเยซูคริสต์ประทานให้กับเรา เหตุผลจอมปลอมความคิดลบๆพี่น้องรื้อถอนออกจากชีวิตให้หมดนะคะอย่าปล่อยให้มันหลงเหลือแม้กระทั่งรากของมันนะคะ พี่น้องอย่าไปเพลิดเพลินกับความคิดลบๆจินตนาการลบๆแล้วอย่าไปอ้อยอิงกับมันนะคะพี่น้องจัดการได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความคิดเกี่ยวกับเราเองความคิดเกี่ยวกับโลกสังคมความคิดเกี่ยวกับคนอื่นพี่น้องจัดการรื้อถอนออกไปนะเราไม่ต้องการให้มีพื้นที่ให้ความคิดลบๆแย่ๆอยู่ในสมองของเรา แล้วเราต้องคอยนะพี่น้องคอยรักษาจิตใจของเราให้สะอาดถูกต้องบริสุทธิ์งดงามอยู่เสมอแล้วพร้อมนะพี่น้องพร้อมที่จะรับพระคุณของพระเจ้ารับการเปลี่ยนแปลงนะคะที่พระเจ้าจะเปลี่ยนเราในทุกๆวัน สิ่งที่เราควรจะทำนะคะ ก็คือว่าความคิดลบเป็นเหมือนวัชพืชพี่น้องต้องตรวจตราดูทุกวันและถอนออกทุกวันนะคะ วัชพืชเหล่านี้อย่าปล่อยให้มันเจริญเติบโตนะคะถ้ามันเติบโตเมื่อไหร่นะอย่างราก ลึกเมื่อไหร่อ่ะพี่น้องจะยุ่งยากใจ แล้วเมื่อพี่น้องถอนวัชพืชออกแล้วพี่น้องใส่พระคำของพระเจ้าเข้าไปแทนที่นะคะเท่านี้ความคิดลบๆก็จะไม่มีที่อยู่ในชีวิตของเราอีกต่อไปให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับแนวความคิดดีๆที่มาจากพระเจ้า เราขอปฏิเสธพระองค์เจ้าค่ะระบบความคิดลบๆพระองค์เจ้าค่ะที่ซาตานใส่เข้ามาให้กับเราไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตเราปฏิเสธแนวความคิดลบๆพระองค์เจ้าค่ะที่มองสายตามองโลกด้วยความย่ำแย่มองผู้คนมองตัวเองด้วยสายตาแย่ๆแต่เราขอล้างชำระจิตใจของเราสมองความคิดของเราให้สะอาดและบริสุทธิ์ไม่อนุญาตให้ความคิดลบๆได้อาศัยอยู่ในชีวิตของเราอีกต่อไปแล้วเมื่อเราสะอาดและบริสุทธิ์จิตใจของเราสมองของเรามีพื้นที่ที่บริสุทธิ์เราขอเชิญพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาปักแน่นในหัวใจของเราในชีวิตของเราและขอให้พระวจนะของพระเจ้าเจริญเกิดผลงอกงามในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระเจ้าขอช่วยพวกเราที่เราจะ ไม่ถูกรบกวนด้วยความคิดลบๆแล้ววันหนึ่งเราเชื่อว่าระบบความคิดลบๆหรือความคิดแย่ๆเกี่ยวกับตัวเราเองหรือกับสิ่งแวดล้อมกับคนจะถูกกำจัดหายออกจากชีวิตของเราไม่หลงเหลืออีกต่อไปเราขอพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าจึงขออธิษฐานขอกล่าวอวยพรซึ่งกันและกันในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมน พี่น้องฟังแล้วถ้าหนุนใจประการใดพี่น้องขอช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ทีมงานและเป็นพรที่กว้างออกไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ